สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผู้ติดตามนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องหมัดนะครับรถสวยคัดเกรดนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเจ้า toyota commuter ปี 2016 เกียร์ออโต้นะครับ ยินดีกับนะครับคุณแม่สุนีด้วยนะครับ เจ้าของใหม่นะครับที่มารับนะครับสมาชิกนะครับกลับบ้านนะครับเป็นสมาชิกใหม่นะครับคันนี้นะครับเป็นtoyota commuter นะครับปี 2016 นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นเครื่อง 3.0 D4D Common Rail นะครับสำหรับคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับจอดที่บริษัทเพชรยนต์นะครับได้ประมาณแค่2 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ2 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ลูกค้านะครับเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ เห็นรถถูกใจรถนะครับ จัดไฟแนนซ์กันเลยทีเดียวนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านไปด้วยดีนะครับคันนี้ผลอนุมัติแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 18 มกราคม 2565 นะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ลูกค้าเดินทางมารับรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ <coughs> เดินทางมารับรถเองเลยนะครับสำหรับเจ้า toyota commuter คันนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ครอบครัวแม่สุนีนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ทุกตลอดเส้นทางเลยนะครับ ขอให้รถคันนี้นะครับขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับร่ำรวยร่ำรวยความสุขนะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับก็นะครับขอบคุณนะครับ ครอบครัวของแม่สุนีมากๆนะครับที่นะครับ ไว้วางใจ นะครับ เลือกใช้แบรนด์เพชรยนต์นะครับ และให้ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ ได้เข้าไปดูแลนะครับ บอกเลยได้รถสวยตรงปกนะครับ ได้รถสวยตรงปกนะครับ ลูกค้า ค่อนข้างถูกใจนะครับ ค่อนข้างถูกใจนะครับ นี่คือรถนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ออกไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของ ครอบครัวใหญ่ ๆ นะครับ ครอบครัวใหญ่ ๆ นะครับ เจ้า toyota commuter ปี 2016 เกียร์ออโต้คันนี้ นะครับ รถสวยตรงปกนะครับ ลูกค้าถูกนะครับ happy เลยทีเดียวนะครับ ก็นะครับขอบคุณนะครับ ครอบครัวของแม่สุนีมากๆนะครับ ที่นะครับไว้วางใจนะครับ เลือกใช้แบรนด์เพชรยนต์นะครับ บอกเลยได้รถสวยตรงปกแบบนี้นะครับ ไปใช้อย่างแน่นอน นะครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยนะครับร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมนะครับ นี่คือเจ้า toyota commuter นะครับ ปี 2017 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคา นะครับ 670,000 บาทนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ อนุมัติเรียบร้อยนะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ วันที่ 18 นะครับ มกราคม 2565 นะครับ ลูกค้าเดินทางนะครับ มารับสมาชิกใหม่นะครับ กลับบ้านนะครับ ยินดีด้วยนะครับผมนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ